ฝันว่าสวดมนต์ ช่วงนี้อาจจะได้รับอุบัติเหตุ ทำให้บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ เคราะห์กรรมตามทันในช่วงนี้ ให้ทำบุญกรวดน้ำอยู่ในช่วงเวลาของความรุ่มรุ่ง รักสนุก พบปะสังสรรค์เฮฮา ความรัก คนโสดได้ดีใจกระโดดโลดเต้น เพราะเจอคนที่ถูกใจมาสารภาพรักต่อหน้า คู่รักที่คบกันมานาน ถึงเวลาแล้วที่จะได้ประกาศเลิกดีเสียที ช่วงนี้ความมีเสน่ห์ของคุณจะโดดเด่นมาก จนทำให้คนรักของคุณเริ่มหึงหวง ดวงการเงินการงาน จะเกิดเรื่องติดติดขัดขัดจากผู้ร่วมงาน โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานกับพี่น้องเครือญาติ ช่วงนี้รายรับรายจ่ายให้คนอื่นดูแลให้ เพราะอาจจะโกงเงินคุณไปได้ง่าย จะมีงานพิเศษเข้ามา หรือได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งงาน แต่ผลงานจะสำเร็จผ่านลุล่วงไปด้วยดี เลขนำโชค หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ หก สอง ห้า เก้า สาม สี่ สี่ หนึ่ง แปด หก สาม
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ